สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ โอ อาร์ หรือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน บริษัท โอ อาร์ มีผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายได้จากการขายและให้บริการอยู่ที่ เจ็ดแสนยี่สิบสามพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ลดลง สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท หรือคิดเป็น ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนสาเหตุหลักมาจากปริมาณการจำหน่ายน้ำมันที่ลดลงและราคาน้ำมันเฉลี่ยในตลาดโลกลดลงในกลุ่มธุรกิจโมบิลิตี้รายได้จากการขายจึงลดลง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันกลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์กลับโตขึ้น แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามการขยายสาขาของธุรกิจค้าปลีกอาหารและเครื่องดื่ม สำหรับคาเฟ่อเมซอนในปีนี้มียอดขายรวมกว่า สี่ร้อย ล้านแก้ว ซึ่งถือเป็นการเติบโตต่อเนื่อง โดยในไตรมาสสุดท้ายของปีคาเฟ่อเมซอนมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านแก้วเพิ่มขึ้น ห้า ล้านแก้วหรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยตามฤดูกาล ส่วนธุรกิจค้าปลีกในกลุ่ม Global ก็เติบโตขึ้น สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับอานิสงส์จากปริมาณการจำหน่ายน้ำมันที่เพิ่มขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ด้าน อี บิดา บริษัททำได้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาท ซึ่งลดลงเล็กน้อยในกลุ่ม Mobility อย่างไรก็ตามธุรกิจในกลุ่มไลฟ์สไตล์ยังคงแข็งแกร่งโดยเติบโตต่อเนื่องจากกลุ่มค้าปลีกอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงกลุ่มธุรกิจ global ก็ปรับตัวดีขึ้นเพราะกำไรเฉลี่ยต่อลิตรของตลาดฟิลิปปินส์เริ่มกลับมาดีขึ้นในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานปรับลดลง สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการลดงบโฆษณาและโปรโมชั่นนอกจากนี้ โอ อาร์ ยังใช้กลยุทธ์การคัดกรองพอร์ตโฟลิโอโดยการยกเลิกธุรกิจที่ไม่ทำกำไรและมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจที่มีศักยภาพเติบโตในอนาคตซึ่งน่าจะส่งผลดีในระยะยาว ผลกำไรสุทธิของบริษัทในปีนี้อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท หรือคิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูผลการดำเนินงานไตรมาสสุดท้ายของปีกันบ้างรายได้จากการขายและให้บริการอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท หรือคิดเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน ซึ่งเป็นผลจากการเติบโตของทั้งธุรกิจ Mobility และไลฟ์สไตล์ด้าน อี บิทดา อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้นกว่า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท หรือมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนกำไรสุทธิในไตรมาสนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อน สี่พันหกร้อยแปด ล้านบาท หรือมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ อาร์ คาดว่าผลประกอบการจะปรับตัวดีขึ้นตามแนวโน้มเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวจากภาคการท่องเที่ยวการบริโภคและการลงทุน ซึ่งคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติจะกลับมาใกล้เคียงระดับปกติ โดยบริษัทวางแผนใช้งบลงทุนรวม หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาท แบ่งเป็นการลงทุนในกลุ่ม Mobility ประมาณ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบหก ล้านบาท กลุ่มไลฟ์สไตล์ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท กลุ่ม Global สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท และกลุ่ม Innovation New Business อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ